ครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับของรักของ สะสมนะครับ บารมีของ องค์หลวงพ่อกวยนะครับ ชุตินธโรแห่งวัดบ้านแคนะครับ หรือวัดโฆสิตาราม พระเกจิดังนะครับ ของเมืองชัยนาท ที่เป็นกำลัง ที่กำลังเป็นกระแสในไวรัลตอนนี้นะครับของ YouTube นะครับ เปิดไปช่องไหนก็ มีแต่ เพลงคาถาขุนแผนนะครับ ตอนนี้ก็เลยอยากจะเอา มาเผยแผ่นะครับ บารมีของหลวงพ่อนะครับ นี่คือของสะสมนะครับที่เก็บไว้ มีทั้งเหรียญ กะไหลหลังหนุมานนะครับ หลังเหรียญอัปปาก้า แล้วก็รูปถ่ายหลายๆบานนะครับ นี่เป็นของสะสมนะครับ เก็บไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดน้องๆท่านใดที่มีสะสม บารมีของหลวงพ่อกวย ชุตินธโรเหมือนกันก็ ร่วมกัน ช่วยเผยแผ่บารมีของครูบาอาจารย์เรานะครับ ตอนนี้กำลังชื่อเสียงขจรกระจายนะครับ ตอนนี้ที่วัดบ้านแคก็มีแต่คนไปกราบสักการะนะครับสรีระสังขารของหลวงพ่อยังไงก็ฝากด้วยนะครับ หลวงพ่อกวย ชุตินธโรนะครับ